เฮ้ย โดนแล้ว ปลาอะไรวะ กัดแล้ว ปลาช่อนหรือปลาอะไรวะ มาแล้ว เฮ้ย ปลาเสื่อม นี่ ปลาเสื่อมหรือปลาแดงครับพี่น้อง กัดแล้ว เย้ ไม่แห้วแล้วครับ สวยงาม ดิกทำงานแล้ว มีตัวเดียว ได้ตัวเดียว ปล่อยซะ ถ้าได้สองตัวจะเอาอยู่ ไป